3 2 1 and action สวัสดีครับพี่ฟ้า สวัสดีครับมีนา นี่เราก็ฉากจะสุดท้ายแล้วเราเหลือฉากที่ ซักท็อปเปอร์
Kiss kiss
Kiss แล้วก็ kiss กัน ถ้าพูดกันตรง
ตรา ตราปรือแล้วนะคะตอนนี้
อะไรนะ ตาเปลือแบงค์บอกว่าจะเลิกกี่โมง
4 ทุ่ม
ไม่เกิน4 ทุ่ม
ไปเราเข้าห้องแบบไปอัดกันแบบไป
บอกว่าไม่เกิน 4 ทุ่ม นี่มันกี่โมง 4 ทุ่มครึ่ง How
อย่างไรอ่ะ
like that?
เตอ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 
<laughs> ยังมีแรงเต้นนะยังมีแรงเต้นไปเราเข้าห้องกันดีกว่าเอ้ย
เฮ้ยพี่ฟ้า
เรา เข้าห้องกันดีกว่าปั๊บ
โอ้
มาตัดขาหนูเหรอ
ปั๊บ ปั๊บ
ขาดขาตัวเองได้ยังไง
นี่เราก็แบบเราคือ วันนี้ถ่ายรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ
ไม่ต้องพูด
<laughs> รู้ไหมว่าครั้งนี้เนี่ยเรามีสปอนเซอร์เข้ามาด้วย
ท็อปเปอร์
ท็อปเปอร์
ใช่ เป็นแบรนด์ Pisanus
ไทยแลนด์
ว้า
แทนแทนแทน
ว
ว้าวว้าว
แท น
ท็อปเปอร์แสนสุดนุ่ม
ไทยแลนด์
แสนสบายเอ้ยจริงสบายโอ้
นุ่มจริงไหมนุ่มจริงไหมมันแบบ ไม่ได้ช่วงขายของอยู่อ่ะโถ
อะไร ก็นุ่มไง
มันนุ่มมากนะคะ
นิ่ม
คือจะขอแบงค์กลับบ้าน แบงค์ให้ไหม
ผมต้องให้ไหมครับท่านผู้ชมผมต้องให้ไหมครับ ผมต้องให้ไหมครับท่านผู้ชม
คือ ที่บ้านค่ะท็อปเปอร์ค่ะ ที่บ้านยังไม่มีท็อปเปอร์อยากได้
มีนารู้สึกไงตอนนอน
นุ่ม
คือหลับไปเลย พักหนึ่งอ่ะ
รอ หนูดูเสื้อในอยู่
งีบไปเลย
เนี่ยฟ้า
เฮ้ย เฮ้ย
ในหนังก็มีไงเห็นแล้วนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
โรคจิตว่ะ
ผู้กำกับ
<laughs> แต่ว่าท็อปเปอร์นี่นุ่มจริงใช่ไหม
ใช่จริงๆคือหลับงีบไปตอนพักเลยอะค่ะ หลับไปเลยอะ
ไม่ใช่เขาถ่ายอยู่
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
<laughs> แต่เพียงฟ้าหลับ
พักไม่ใช่หรอพักกินข้าว พักกินข้าวพักกินข้าว
ไม่พัก ถ่ายกันอยู่พี่ฟ้านั่นแหละหลับ
จริงเหรอ
ใช่แล้วพี่แบ๊กบอกว่าพี่ฟ้าเล่นเนียนดีมาก
เออ ใช่ ใช่ค่ะ มันสบายมาก ฟิน
ก็อย่างนี้เราก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักนะครับ ฟ้าปึ้ง Pisanus Thailand นะฮะ โอ้โห ว้าปุ๊บ ที่ทำให้เรามีหนังสั้นดีๆอย่างนี้
Pisanus ไทยแลนด์ ขอบคุณนะคะสำหรับท็อปเปอร์
เฮ้ย ยังไม่ได้พูดเลยว่าจะให้เอาทุกผู้ชมครับ ยังไม่ได้คิดเลยแต่เพียงฟ้าขอผมแล้วอะ
ไม่ เราขอบคุณสปอนเซอร์
อ๋อ
เออ
ขี้งกอ่ะ
เออ งกเนาะ งกกลับ งก แถม เรางกอีกต่างหาก
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้นะไม่โอเคนะอย่างเงี้ย
เลยเวลาด้วย
3 2 1 and action มีนามือขวาลูบได้นะ พี่ฟ้าจัดผมหน้ามีนาให้หน่อยอ่ะ 3 2 1ออกนะ3 2 1 คัด